สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพรจันทร์ปรุงปลื้มอีกนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครั้งนี้เราก็มาเจอกันนะคะสำหรับบทเรียนเป็นครั้งที่ 17 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านสรุปความเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้กันค่ะ เรื่องที่อ่านวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในสาระที่ 1 การอ่าน มาตรฐานท 1.1 ใช้กระบวนการอ่าน สร้างความรู้และความคิดเพื่อนำไปใช้ตัดสินใจ แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่าน ตัวชี้วัดชั้นปีนะคะป.3/3 ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านป.3/5 สรุปความรู้และข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์ในการอ่านครั้งนี้นะคะ ตั้งคำถามตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ สรุปข้อคิดและใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ ก่อนที่เราจะมาอ่านกันนะคะ เรามาฝึกอ่านคำยากกันก่อนค่ะ ดูคำแรกนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ เทพารักษ์ เยี่ยมมากค่ะ เราไปคำที่สองเลยนะคะ ลำธาร คร่ำครวญ คร่ำครวญ ออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะคะ ขวาน ขวาน คำนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ ออกให้ชัดเจนค่ะ ตะลีตะลาน ปลอบโยน เล่าลือ สหาย สัตย์ซื่อ เมื่อเรามาอ่านคำยากกันแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะไปอ่าน เรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้และยังคะ หากพร้อมแล้วเรามากันเลยค่ะสำหรับเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะคะ ก็เป็นนิทานอีสปนะคะ นักเรียนก็อาจจะเคยฟังคุณพ่อคุณแม่เล่า หรือคุณตาคุณยายเล่านะคะ แต่วันนี้เรามาฝึกอ่านกันเองดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ยังมีชาวป่าผู้หนึ่ง ขณะที่ตัดต้นไม้อยู่ริมลำธาร ทำขวานหลุดมือพลัดตก จมหายลงไปในน้ำ ตัวเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น ครั้นจะลงไปงมก็กลัวจมน้ำตาย ไม่รู้ที่จะทำประการใด ก็นั่งลงกอดเข่าร้องไห้อยู่ริมลำธารนั้น เทพารักษ์ที่เป็นผู้รักษาลำธารมีความสงสารจึงแปลงกายมาปลอบโยนเอาใจให้หยุดร้องไห้ แล้วก็ลงไปงมเอาขวานทองขึ้นมาส่งให้เล่มหนึ่ง ชายผู้นั้นเห็นว่าไม่ใช่ขวานของตน ก็ไม่รับเอา จึงบอกไปชายหนุ่มว่าขวานของข้าพเจ้าไม่ใช่เล่มนี้ ชายหนุ่มก็วางขวานนั้นเสียลงไปงมให้ใหม่ คราวนี้ชายหนุ่มถือขวานเงินขึ้นมาส่งให้ ชายผู้นั้นก็ไม่รับอีก ยืนยันว่าไม่ใช่ขวานของตนอยู่นั่นเอง ครั้งนี้ชายหนุ่มงมเอาขวานเหล็กเล่มที่ตกน้ำนั้นมาให้ชายผู้นั้นก็ดีใจ ยกมือไหว้แล้วรับเอา ชายผู้นั้นจึงกลายร่างเป็นเทพารักษ์ เทพารักษ์เห็นชายผู้นั้นเป็นคนซื่อสัตย์จึงเลยยกขวานเงินและขวานทองทั้งสองเล่มนั้นให้ด้วย เมื่อชายผู้นั้นกลับบ้านเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้รู้เรื่องที่ได้ขวานเงินขวานทองเพราะขวานตกน้ำก็พากันเล่าลือต่อๆกันไป ยังมีชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นสหายของชายสัตย์ซื่อผู้นั้นเมื่อได้ทราบข่าวเล่าลือนึกอยากจะใคร่ได้ขวานเงินขวานทองบ้างจึงฉวยขวานของตนเข้าป่าไปที่ลำธารนั้นทำทีดังว่าตัดไม้แล้วก็เหวี่ยงขวานลงไปในน้ำแกล้งทำเป็นนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้างลำธาร ในมิช้ามินาน เทพารักษ์องค์นั้นก็มาปลอบโยนดังเช่นที่ทำกับชายผู้สัตย์ซื่อคนก่อน แล้วก็ลงไปดำเอาขวานทองขึ้นมายื่นให้ ถามว่า นี่ขวานของเจ้าหรือมิใช่ ชายผู้นั้นแลเห็นขวานทองก็ดีใจ รีบตะลีตะลาน รับว่าเป็นขวานเล่มที่ตนทำตกน้ำในทันที เทพารักษ์จึงว่า เมื่อเจ้ารักจะประพฤติเป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตอยู่ดังนี้ ก็อย่าเอาขวานทองเล่มนี้เลย ถึงขวานเล่มที่ทำตกน้ำ ข้าก็จะไม่งมให้ด้วยเหมือนกัน พอว่าดังนั้นแล้ว เทพารักษ์ก็หายไปกับขวานทอง เหลือแต่ชายผู้นั้นนั่งแลตะลึงอยู่คนเดียว เป็นไงคะ นิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะว่าข้อคิดที่นักเรียนได้เหมือนกับที่คุณครูคิดหรือเปล่าคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หาประโยชน์ด้วยความซื่อสัตย์แน่นอนดีกว่าหาด้วยความเท็จนะคะ ก็คือคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ ย่อมดีนะคะ ย่อมเป็นคนประพฤติดีมากกว่าคนที่โกหกหรือคนไม่ซื่อสัตย์นะคะ และคุณครูก็คิดว่านักเรียนของคุณครูทุกคนก็ต้องเป็นคนซื่อสัตย์เหมือนกับชายคนแรกใช่ไหมคะ เรามาตอบคำถามกันเถอะค่ะ จากเรื่องที่อ่านนะคะ ดูข้อแรกก่อนนะคะ ในเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ นักเรียนชอบคนตัดไม้คนใดคะ เพราะเหตุใด ชอบคนที่หนึ่งหรือคนที่สองคะ ลองตอบออกมาดังๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ คุณครูรู้อยู่แล้วนะคะว่านักเรียนต้องชอบคนตัดไม้คนที่หนึ่งอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ เก่งมาก ตบมือเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เทพารักษ์มอบอะไรให้กับชายคนแรก มอบอะไรคะ มอบขวานเงินและขวานทองให้ใช่ไหมคะ ข้อต่อไปค่ะ ทำไมเทพารักษ์จึงทำเช่นนั้นคะ ทำไมถึงมอบขวานเงินและขวานทองให้กับคนตัดไม้คนแรก เก่งมากค่ะ เพราะคนตัดไม้คนแรกเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ อะไรที่ไม่ใช่ของของตัวก็ไม่อยากได้ใช่ไหมคะ เขาอยากได้เพียงขวานเหล็กเล่มเก่าๆที่เขาใช้ตัดไม้เท่านั้นเองใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเป็นเทพารักษ์ นักเรียนจะทำอย่างนั้นหรือไม่ ก็คือหากนักเรียนเจอคนตัดไม้คนแรกที่มีความซื่อสัตย์แล้วนักเรียนจะมอบขวานเงินขวานทองให้ไหมคะ แน่นอนค่ะ นักเรียนก็ต้องมอบให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าคนตัดไม้คนแรกมีความซื่อสัตย์เราต้องให้รางวัลกับคนซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ต้องยกย่องเขา ตอนนี้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ ให้นักเรียนขีดถูกหน้าข้อที่ถูก และกากบาทหน้าข้อที่ผิดค่ะ เรามาดูกันทีละข้อนะคะ ชาวป่าผู้หนึ่งไปตัดไม้ที่ริมบึงแห่งหนึ่ง ถูกหรือผิดคะ เดี๋ยวทำลงไปในสมุดด้วยนะคะ ดูข้อที่2ค่ะ ชาวป่าผู้นั้นก็คือคนแรกนะคะ แกล้งทำขวานตกลงไปในแม่น้ำ ถูกหรือผิดคะ ข้อที่3ค่ะ เทพารักษ์มาช่วยงมขวานให้ชาวป่าผู้นั้น ถูกหรือผิดคะ ข้อที่4ค่ะ เทพารักษ์งมขวานทองขึ้นมาเป็นอันดับแรก ถูกหรือผิดคะ ข้อที่5ค่ะ เทพารักษ์งมขวานเงินขึ้นมาเป็นอันดับสุดท้าย ถูกหรือผิดคะ คิดดีๆนะคะ ข้อที่6ค่ะ เทพารักษ์ยกขวานทั้งหมดให้ชาวป่าผู้นั้น ถูกหรือผิดคะ ข้อต่อไปค่ะ เทพารักษ์ยกขวานทั้งหมดให้ เพราะชอบที่ชาวป่าผู้นั้นมีความสัตย์ซื่อ ข้อที่8ค่ะ ชายคนที่สองได้ขวานทองเป็นรางวัล ถูกหรือผิดคะ ข้อที่9ค่ะ ชายคนที่สองสูญเสียขวานไป เพราะความไม่ซื่อสัตย์ ถูกหรือผิดคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้สนุกกันไหมคะวันนี้คุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วอย่าลืมนะคะทำงานเขียนสวยๆส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะรอตรวจในวันที่นักเรียนมาเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ